ไม่เป็นไร
วันนี้จู่ๆพี่มันนี่ก็อาเจียนเอาอาหารที่เพิ่งกินไปออกมาหมดเลยนะครับ ตอนแรกเลยก็คิดว่าแค่สำลักหรือเปล่า แต่ว่าพอมันออกมาเป็นอาหารแล้วเนี่ย ก็เลยปรึกษาเพื่อนพี่ป้าน้าอา ทุกคนออกความเห็นว่าไปหาหมอเดี๋ยวนี้ ไปถึงโรงพยาบาลก็เล่าอาการให้คุณหมอฟัง คุณหมอจับไปเอ็กซเรย์ครับ แล้วก็เจอสาเหตุที่ไม่คาดคิด ในท้องของพี่มันนี่มีก้อนอุจจาระอัดหยุดแน่นเต็มไปหมดเลยนะฮะ ตามรูปเลย คุณหมออธิบายว่าพอแมวท้องผูกเนี่ยอึไม่ออก มันก็จะไปดันกระเพาะอาหารทำให้น้องไม่อยากกินข้าว และอาเจียนเอาอาหารที่กินเข้าไปออกมา เป็นสัญญาณเตือนที่อันตรายมากนะครับ ตอนนี้พี่มันนี่ได้ฉีดยาแก้อาเจียนแล้ว แล้วก็ต้องรอลุ้นว่าให้พี่เขาอึออกมาให้ได้นะครับ ใครว่าเรื่องอึไม่สำคัญสำคัญมากๆเลยนะฮะเพื่อนๆ ฝากเตือนให้ทาสแมวทุกคนนะครับ ดูแลระบบขับถ่ายของน้องแมว แล้วก็กระตุ้นให้น้องกินน้ำเยอะขึ้นนะฮะ จะได้ไม่ท้องผูกครับผม